ความบ้าคลั่ง ความคลั่งไคล้ พลังที่ทำให้มนุษย์เกิดการกลายพันธุ์ ตั้งชื่อตามคำว่าความคลั่งไคล้ มาเนีย ในด้านจิตเวชศาสตร์และจิตวิทยาที่ผิดปกติ เป็นโรคประหลาดที่เริ่มต้นจากความผิดปกติทางจิต ผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากอาการบ้าคลั่งจะแสดงอาการบ้าคลั่ง ความหวาดระแวงและอาการทางจิตอื่นๆในระดับที่แตกต่างกัน ภายใต้อิทธิพลขององค์การบิดเบือนทางจิต ความแข็งแกร่งทางร่างกายของผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ มนุษยชาติยังไม่ได้ค้นพบวิธีรักษาความบ้าคลั่งที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเวลาผ่านไปอาการของผู้ป่วยส่วนใหญ่จะแย่ลงและในที่สุดก็ล้มลงกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่หมดสติและร่างกายบิดเบี้ยว ผู้ป่วยเหล่านี้ถูกเรียกว่า คนบ้า และสัตว์ประหลาดที่พังทลายลงในที่สุดถูกเรียกว่า นักรบแห่งความตาย มหันตภัยร้ายถือได้ว่าเป็นโรคติดต่อจากต่างดาวบางชนิดที่ไม่ทราบเส้นทางการแพร่เชื้อ หรืออาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ เช่นสีดาวซึ่งเสริมกำลังตัวเองด้วยการกัดเซาะสติของสิ่งมีชีวิต ค่า เอ็ม ค่ามาเนีย บ่งบอกถึงระดับขององค์การติดเชื้อมาเนียเมื่อค่า เอ็ม อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ผู้ป่วยจะมีอาการความจำเสื่อมอาการคลุ้มคลั่งและอาการทางจิตอื่นๆอย่างมีนัยสำคัญเมื่อค่า เอ็ม สูงกว่า สองร้อย ผู้ป่วย เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จะมีสติแตกและกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เสียสติแต่ไม่มีกำลังคนรับใช้ความตายคนพิเศษที่มีค่า เอ็ม มากกว่า หกร้อย แต่ยังคงรักษาสติไว้ได้เรียกว่าผู้ถูกคุมขัง ยิ่งค่า เอ็ม สูงระดับการติดเชื้อบ้าคลั่งก็จะยิ่งลึกขึ้น เหมือนกับค่าซานในเกม Dark Dungeon นิดหน่อย Death Service เมื่อมนุษย์ติดเชื้อจากความบ้าคลั่ง สติและร่างกายของพวกเขาจะพังทลายลงพร้อมกันในที่สุด กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่หมดสติและร่างกายบิดเบี้ยว สายพันธุ์ที่ชั่วร้าย หลังจากที่สัตว์และพืชติดเชื้อด้วยความบ้าคลั่ง พวกมันก็ทรุดตัวลงและกลายเป็นสัตว์ประหลาด ไอโซคริสตัล เป็นแร่ธาตุชนิดเดียวที่สามารถช่วยให้มนุษย์ต้านทาน ภัยพิบัติ ได้ในยุคกลางคืนหลังจากการมาถึงของดาวตก ผลึกเฮเทโรโกนันเป็นทรัพยากรสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ถือได้ว่าเป็นแร่ล้ำค่าที่สามารถต้านทานความบ้าคลั่งได้ โดยการใช้พลังงานในนั้นผู้คนสามารถฟื้นคืนสติได้ ผู้ถูกคุมขัง ผู้ถูกคุมขังพิเศษที่มีค่า เอ็ม มากกว่า หกร้อย แต่ยังคงมีสติอยู่เรียกว่าผู้ถูกคุมขัง เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ถูกคุมขังที่เพียงแต่เสริมการทำงานของร่างกายให้แข็งแรงขึ้น ผู้ถูกคุมขังสามารถใช้พลังพิเศษของตนเองได้ ความสามารถของผู้ถูกจองจำ ผู้ถูกจองจำส่วนใหญ่สามารถใช้ความสามารถพิเศษได้เพียงความสามารถเดียวเท่านั้น ซึ่งคล้ายกับความสามารถของผู้ถูกจองจำแต่ละคนนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและแยกออกจากการเดินทางทางจิตวิญญาณและประสบการณ์ชีวิตของเธอไม่ได้ ทักษะที่ถูกกักขัง การโจมตีอันทรงพลังที่เกิดจากการใช้ความสามารถและระดมความบ้าคลั่งภายในร่างกาย แกนมลพิษ พลังแห่งความตายพิเศษที่ทรงพลัง เผ่าพันธุ์ชั่วร้ายสามารถปล่อยความบ้าคลั่งออกมาได้ และมีแกนมลพิษในร่างกายของพวกมัน เมื่อแกนกลางของพวกมันพังสัตว์ประหลาดเหล่านี้จะเข้าสู่สถานะ แตกหัก ซึ่งคล้ายกับสถานะที่อ่อนแอในสถานะนี้การกระทำส่วนใหญ่ของมอนสเตอร์จะถูกระงับ และความเสียหายที่ได้รับจะเพิ่มขึ้น พันธนาการ หนึ่ง ปราบปรามความบ้าคลั่ง แก่นแท้ของความบ้าคลั่งคือความโกรธแค้นทางจิตที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ซึ่งจะยิ่งลึกลงไปอีกยกเว้นความโกรธที่ถูกคุมขังซึ่งควบคุมโดยพันธนาการ รักษาค่า เอ็ม ของผู้ถูกคุมขังที่ควบคุมด้วยโซ่ตรวนให้คงที่ ระงับความบ้าคลั่งและทำให้ผู้ถูกคุมขังมีภูมิคุ้มกันต่อมลภาวะในระดับหนึ่ง สอง ความสามารถพื้นฐาน อนุญาตให้ผู้ถูกคุมขังได้รับการเสริมการต่อสู้และความสามารถในการติดตามเซ็นเซอร์ที่อ่อนแอ และสามารถออกคำสั่งและเปลี่ยนแปลงการกระทำของผู้ถูกคุมขังผ่านการบังคับห้าม แต่ไม่สามารถควบคุมความคิดของเขาได้ ไม่ต้องพูดถึงการออกคำสั่งที่ผู้ถูกจองจำคิดว่าจะไม่ทำเด็ดขาด กล่าวคือยิ่งผู้ถูกจองจำมีความสามารถมากเท่าไรก็ยิ่งต้านทานพันธนาการได้มากขึ้นเท่านั้น สาม สิ่งผูกมัด ความสามารถของโซ่ตรวนในการปราบปรามความบ้าคลั่งนั้นมีผลเฉพาะกับผู้ถูกคุมขังเท่านั้น และไม่มีผลกับคนธรรมดาที่ปนเปื้อนและผู้ที่บ้าคลั่ง สี่ เงื่อนไขในการปล่อย เว้นแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต การผูกพันธนาการจะคงอยู่ตลอดไป ที่ปลายทั้งสองข้างของโซ่ตรวนไม่ว่าด้านไหนจะถูกโจมตีด้วยความบ้าคลั่งอย่างรุนแรง อีกด้านก็จะได้รับผลกระทบ พลัง ความสามารถที่ได้รับของโซ่ตรวน ซึ่งทำให้เจ้าของโซ่ตรวนได้รับความสามารถที่คล้ายกับของผู้ถูกคุมขัง ยังไม่ทราบหลักการ วงแหวนสีดำ วงแหวนสีดำเป็นรูปแบบสูงสุดของภัยพิบัติ มันคือสนามมลพิษทางจิตใจที่ลึกและกว้างซึ่งปะทุขึ้นเมื่อกวงเหอทะลุขีดจำกัด มันเป็นเขตหวงห้ามของภัยพิบัติที่ไม่สามารถกำจัดได้ จุดเริ่มต้นของวงแหวนสีดำปะทุขึ้นในเวลากลางคืนในปี แปดสิบสี่ โดยมีการระเบิดครั้งใหญ่ในทะเลในทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยตรง ต่อมาจำนวนคนบ้าที่เพิ่มเพิ่มเข้ามาเกิน สองแสน คนและสถิติณการระบาดของ บี อาร์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ดิสซิตี้ ดิสหมายถึง การผงาดขึ้นเหนือนรก ดิสได้กลายเป็นเมืองใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองและมีชีวิตชีวามากที่สุดในโลก สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ แบ่งออกเป็นเมืองใหม่ เขตตะวันออกของดิส และซินดิเคต เขตตะวันตกของดิส เมืองใหม่และซินดิเคตแยกจากกันโดยแม่น้ำรัฐ กองกำลังในเมือง หนึ่ง แฟกเชี่ยวชาญในการจัดการเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความบ้าคลั่ง สอง การบริหารความมั่นคงสาธารณะทั่วไป เชี่ยวชาญในการจัดการเรื่องอาญาสำหรับประชาชนทั่วไป และจะร่วมมือกับการดำเนินงานของแฟกเมื่อจำเป็น สาม สภาเทศบาลเมือง สี่ การไปขึ้นศาล ห้า หน่วยงานที่ เก้า หน่วยสืบราชการลับสังกัดศาลฎีกา หก แก๊งหลักสี่กลุ่ม แก๊งที่ควบคุมซินดิเคตบนพื้นผิว เอ็ม บี ซี ซี สำนักจัดการวิกฤตไมนอส ในขั้นตอนนี้เป็นหน่วยงานในเครือของแฟกซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการสงเคราะห์ผู้ถูกจองจำและผู้วิกลจริต แฟนฟิกเรื่องนี้มาจากเกม Path to Nowhere ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วย